มือบอนว่าค่ะอืม อ้อมือไปเที่ยวเอาอีนั่งหลาอืม คือรถอีนั่งมาค้าขาแรงไปอืม คือรถอีตอกหมอกไปอืม ไปเรียกคืออีนั่งหลาว่าทิพหกเมืองบ่พอทิพหกเมืองบ่พอแม่งถ้าตัวว่าแม่งสิพาไป
แม่น แม่นบ่ปู่
อืม
อืม
บอกให้ไปยึดทิพหกทิพหกไปนั่งไปยึดหนึ่งหก
อืม
อืม ทิพหกทิพหกก็ว่าอืม แต่ไปยึดแต่หนึ่งหกคือเก่าอืม ทิพหกพอว่าไปยึดทิพหกอืมหกจักทิพหกว่ะ เอาอีกแล้วกู อืม เออพอว่าไปยึด อีร่างว่าว่าขอจักร้อยใบเลยพอว่า พอว่าว่าต้องเอาร้อยหรอกเอาร้อยเก้าสิบกู
โอ้ย
อืม เอาร้อยเก้าสิบได้กับให้มันได้หรืออีร่างพอพอ
จ้าปู่
เสียกับให้มันเสียหรือมันคือเสียเท่าไหร่เลย
จ้าปู่
เสียร้อยเก้าสิบนั่นแหละ
เสียร้อยเก้าสิบ
ก็เลยไปยึดถือหกก็เลยได้ถือหกก็ว่าไปยึดถือหกก็ไปยึดได้หนึ่งหก เนาะ
ครับผม
จ้า
ถามว่ายึดถือไปถือเราได้หรออืม โชกันไปน้ำทางอีร่างละโชกันไปน้ำทางกับอีร่างนะคะ เออแย่งกันอืมก็คือออกรถขั้นไหนก็คือออกขั้น อีโมงหรือคือออกขั้นบักเบิ้งมาค่ะ สงสัยดีนะว่าทางคอว่า สงสัยดีนะอืม บาทหนึ่งอืมบาทมือผู้เฒ่ามาลงใช้มันบ่
จ้า
ถือว่าไม่โชคนะ จะเป็นโชคใหญ่ด้วย
ครับ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ
ครับ
ถามว่าไม่เรื่องบังเอิญบ่แม่นเรื่องก่อน
จ้าปู่
เรื่องก็ตรงให้เกิดนะ
จ้า
บาทนี่เฮ็ดจังไรพอมันเรียกตัวได้ เพราะว่าแม่คู่ไปยึดจับตอนที่สองมาค่ะเรื่องมาค่ะว่าเนาะ ไปยึดที่ของรู้ได้เขาเขามาแล้วมาลงทวนใช่ พอบ้างแม่ที่ของบ่แม่นคักแน่นะว่ะ
เดี๋ยว
อืม แม่นคักแน่อืม บ่งทวนใช่หรือว่า อืม ตื่นมักว่าค่ะเรื่องว่าว่าอืม อืมเรื่องดีๆก็มาจะไปรวมใช้กันเนาะ
ครับผม
แปลกมาก
แปลกอยู่ปู่
แปลกก็ไม่พอว่า
ครับ
ปกติคนงามมากเลยทำไปทำมึงบ่ลงใช้คนดักเลย เนาะ
ครับ
ขั้นบ่มือแนวบังเอิญบังเถินเนาะลืมเนาะ
ปู่บอกแม่ครูไปหยิบ สิบหก แม่นบ่ปู่
อืมไปหยิบคือโพไปหยิบเรียบร้อย
แต่ว่าคุณยายนั่นมาล้มใส่
เออบางนี้อื้อนั่งหลาแล้วไปหยิบที่สองอีกนะ
โอ้
อืมมันถึงมันบ่เนาะบ่ค่ะ
อายุอายุคุณยายมีความหมายบ่ปู่
อายุคุณยายแปดสี่ก็มีความหมายคืออืม
ครับผม มีความหมายแม่นบ่ปู่
เออตรงกับบักเบิ่งเขาเลยอืมตรงกับบักเบิ่งเขาเลย
ตรงกับบักเบ้นตั่ว ครับ
อืมอืมอ่านี่ลูกร้านรวมบุญมากมาบาลูกอืมอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อจงพินิจแล้วกับพิจารณาเบิ่งอืม
ครับ ครับ เอฟ ซี แอดยิ้ม เอ่อ ครับ ได้ร่วมถวายร่วมสร้างกับปู่
อ๋ออ๋ออ๋อแขนหักบาดมือเรื่องอืม
ครับ
ป้าคือโชคคือท่ายกระดงฟัดเข่า
<chuckles>
เคยคือกระดงฟัดเข่าวะอืม
ครับผม
คือพอเออลูกหลานมีแต่คนใจดีใจบุญว่าค่ะ
ครับ
ร่วมบุญมากนะลูกเราหลายผู้หลายคนเปิดชื่อเสียงเรื่องร่างร้ายเนี่ยเออแล้วพอถือรูดรูดรูดบาทเดียวอืม
ครับให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำเด้อปู่เด้อ
อืม
ผู้เพิ่นร่วมบุญมา
ไม่นานเกินรอแล้วพ่อก็ให้โชคให้ลาภแต่ว่าหมู่นี่พ่อพาไปยึดจับถามว่าอีนั่งไรจับถือแล้วก็ยังว่าอืม
ครับผม อืม ถูกแล้วแม่นบ่ปู่
ถือแล้วก็ยังว่าแล้วเจ้าผู้ใดถืออยากเอาแล้วอืมดวงดีได้ดวงร้ายได้นอนอืม
ให้แม่ครูไปหยิบ
ขั้นดวงดีได้หลายๆนะ
ให้แม่ครูไปหยิบ สิบหก แต่ว่าหยิบจักใบเกาะปู่
ไปยึดคลิปหกให้ไปยึดรอยเก้าคลิปประมาณว่า
ร้อยเก้าสิบ ใบ
อืมให้ไปยึดรอยเก้าคลิปบาทอืมกามุถ้ารู้รู้ด่านไปยึดที่ของอื่นอืม
ครับ
เห็นบอกเขาได้ลงทวนแทงหัวชักไทยเห็นบอกใครก็บ่ตายว่าขั้นพอบ่ดื่มว่าหันตายแค่ไรหัวมักพื้นตายแค่ไร
ครับผม
บ่มันธรรมดาอีร่างมันก็ถือว่าต่อชีวิตให้เขาเนาะเนาะ
ครับ
ปกติเราพอถือว่าให้ฟังถ้าพ่อว่าไปยืนดูหันอีร่างว่าอายุแปดคือตายแค่
ตายแท้แม่นบ่ปู่
ว่าว่าตายจังไรหัวมักพื้นเนาะบุญหลายได้หามือเข่งขังเลยอืมก็เลยฟื้นนะไม่เป็นไรเลยถึงว่าอีร่างมาถ้าเป็นหยังบ่ไม่เป็นเนาะ
ครับผม
เออบ่เห็นเป็นหยังเลยเอาคืนมากก็ยืมเธอยืมใช้พอแล้วมายืมใช้เลยเห็นคนรอ
เออ <chuckles>
เออคนรอบอกข่อยมองคนขี่ได้เลยเพราะว่า
ครับผม
ดีนะเพราะว่าคือพ่ออยู่ตรงนั้นน่ะไม่งั้นละอืมเด้อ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 พูดเลยว่ามันธรรมดาเลยอืมมาหอดจังไรจะมาโดดกอดพ่อโดดมาหนู
อื
อืมเห็นความรอพอไป
ม สะออนความหล่อหลาย
โอ้ยครั้งนี้ไม่ได้กินพ่อหรอกพ่อว่ามาหรือมาโดดคุกกันก่อนเนาะพ่อกระโดดกันพ่อกระโดดออกทันตัวอืม
ถ้าเป็นบ่าวผู้สาวคือสิหลายเนาะปู่
เพราะบ่อือ
อืมแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่อืดอยู่ติ
ว่ามันคุยเลยคือ
ครับผม
เออไม่จะเบาเบาคือคือเลย
<laughs>
อ้าวขั้นเบาเต็มหัวพอหรือว่าได้ร่องหรอกเลย
ครับ ครับ
ไปอึ้งน้ำนกแต่งได้น้ำมาเป่าพอ
โอ้
คักแน่เนาะ
เบิ่งแหน่ล่ะมื้อนี้ไปเฮ็ดหยังมาล่ะบ่
เออเฮือนข้างบ้านช่องกับบ่ไปเบิ่งเลยเฝ้าพ่อก็เดี๋ยวนะ
ครับ อืม
ถ้าอ่อนอีพ่อหลายว่าค่ะ
สวัสดีพ่อรูปหล่อแม่นบ่
โอ้ ตั้งแต่เป็นหนุ่มดึงบ่อยากเว้า
ครับผม
หัวขั้นใดเรียกมากมาก
หัวคันไดเรือนปู่น่ะ
เออบ่ได้ไปเรียนถามว่าจะเขามาเรียนพ่อ
ป๊าด ตาสะออนเดะนี่
บ่แม่นธรรมดาเลยมิเจ้าจังบ่เว้าน้ำข้นคือ้ๆเลยอืมขั้นเว้าน้ำผู้ใดตีอ้อยจ้อยอ้อยจ้อยน้ำว่า
โอ แม่นอยู่ดอกปู่
เออไปยืนคือว่าจะดีคือกับมาคุกพอ
เออ
กับว่าเบิ่งจากของอายุธรรมะแปดสิบสี่ปี
สะดุดความหล่อแม่นบ่ปู่
ว่าฉันรู้รัก
<laughs>
ฟังเลย มาเถอะอีร่างนักค่ะเออหันเขารักก็จะให้เขาคุกพอเด้อเป็นเรียเป็นขาวพอกับเพราะว่าก็จะได้พยุงไว้รู้ป่ะอันนี้รบนั่นแล้วพ่อก็ตื่นพ่อพอเนาะจังไรมาสะดุดรัก
โอ้
อืม
ครับผม
มองรถตะรี่ว่าไงวะอืมสะดุดรัก
มองลอตเตอรี่
อยู่ที่แผงลอตเตอรี่ว่าค่ะ
โอ้
ว่าสะดุดรักบอกอายุแปดทีแผงลอตเตอรี่ว่าค่ะว่า
ครับผม โอ้
มาเปิดจังทันคือมาเปิดจังทัน
ครับผม
อืมมันน่าแปลกนะลูกเนาะอืม
ครับผม
อ้าวให้ลูกหลานมือถูกมือหลับมือถูกมือมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้แตกมาเหงาเหงาเออปัดทุกปัดใจผู้สาวจะแตกมากเลย
เออ
นอนนั่งหรอก
บ่
สาธุสาธุปู่
เออปัดทุกปัดใจก็ได้มาห่วงฉางมาละผู้แขกผู้สาวเอาไว้ก่อนเฒ่าแล้วก็
เอามาจะขันหน่อยๆเอ้ย
ครับ เพิ่นนับแล้วก่อน
รู้ตามสังขารนั่นแหละอืม
เพิ่นถวาย
ถวายก่อน
เออ
จั่งทีหลังหมู่
เห็นความรอพอบ่ได้ยังอืมอืม
พอได้หอยนำเพิ่นเนาะ
อันนี้เอฟคือของอีนางแตงโมผ่านทั้งสองแตงโมพารวยหมาเด้ออีพ่อเด้อเออขอให้ลูกหลานมือโขกมือหลักมือโขกมือหมาทุกผู้ทุกคนรำรำมือรวยเด้อลูกเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงโรคโควิดสิบเก้าบ่ท่านชาอยู่เนาะโอ้จะเปลี่ยนอีนางกระดอโควิดสิบเก้า
หือ โควิดสิบเก้า
เปลี่ยนได้ว่าลืม
ฮะ
เปลี่ยนเป็นโควิดสิบหกครับเป็นอย่างเดิม
แล้ว แล้วแต่ปู่จะโปรดภายครับ
เออบาดนี้พ่อถือตังชื่อให้ไหมคนจังถือสวงถือเข้าเนาะ
ครับผม
เป็นโควิดถือเก่าบ่สวงบ่เข้าจักคือไอมารักคอกแคกไอกระดอกไอกระแรกไอกระมักกระแมกดูหันอืมเอาเจ้าคือมักเปลี่ยนเป็นโควิดถือหกเจ้าค่ะ
เปลี่ยนเป็นโควิดสิบหกติปู่
อืมถึงได้ช่วงได้เข้ามั้งลูกเนาะ
ครับผม
อืมอ่ะโชคโชคหมันหมันรำรำเรื่อยๆเรื่อยลูกเด้ออืมอันนี้ของไผ่อีก
โอ้จ้ะเพิ่นร่วมบุญ
โอ้อันนี้ร่วมบุญคุณเดชาน้ำสกุลจะชื่อทองอืมในราคาห้าพันบาท
กินน้ำ
น้ำน้
อืม เออร่วมบุญน้ำเด้อพอเด้อใหายผู้ขามือโขกมือหลักมือโขกมือหมาผู้ขากระถือต้นบักขามมากคือกัน
รอกว่าเดิม รอกว่าเดิมประสัน
อืมเออมาเป็นไรอืมหายโชคหายหมานหายร่ำหายรวยเร็วเร็วถูกหวยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเฮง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 อืมเฮงเลยอืม
เอฟ ซี ปู่ตาคือเก่าละค่ะคุณจิราพรเคนจอหอ
อืม อันนี้กิราพรเคนจอหอว่าค่ะอืมคือน่ะนะนามสกุลได้จอหอนะอืมเออว่าจอนะหรอกบอกเชื่อเออจอหอ
โลดเอา
ถวายสักสามพันบาทนะพ่อนะงวดหน้าเอาสามล้านนะพ่อนะอืมถ้าได้สามล้านลูกถวายพ่อเลยครึ่งต่อครึ่งว่าทางเอออืมโอเคได้เลยได้
อืม
โอเคได้เลย
เลย เออโครงการคนละครึ่งแม่นบ่อืมอนุมัติเร็วร้ายขั้นคนละครึ่งอนุมัติเร็วเร็วเร็วจังเลยอืม
ครับปู่
เออโชคโชคหมานหมานหลับหลับด้วยด้วยเร็วเร็วเดี๋ยวฟังวันที่สิบหกคนละอืม
ครับ ครับปู่
อืมวันที่สิบหกมือมันแน่นอนนะลูกนะ
ครับ
อืมอันนี้เออเสียงแขกว่าไง
โดยข้าน้อย
ป้าคือมาแขกเธอละอำเปิดอืมคือเฮ็ดเป็นได้เฮ็ดเอาบ่
นั่นไง อาจารย์
สื่อเขาตัวปู่
ปีว่ามันเฮ็ดเออเฮ็ดหยังว่าเป็นกระแทกปานใดเนาะอืมชื่อเอากระแทกกูได้ลูก
แม่
สิบเอ็ดบาท
อืมชื่อเอากระแทกเด้อเด้อบ่มันธรรมดาเชื่องแขกอืมผู้น้อยๆใจไงนะยืม
ใจใหญ่ใจใหญ่แม่นบ่ปู่
ว้าใจไงร้องบ่ว่าง่วนงาหันคือกันนะเรียกคือเอารถตื้อพนะ
ยิ้มแล้วสิยืนก่อนหมู่
เออว่ามันธรรมดาใจไงคือหนังแล้วคนโตน้อยๆว่ะ
แม่นแม่แม่นอยู่ปู่แม่นอยู่ครับ
อยู่ข้างหลังดอกบัว
โอ้ยว่ามันธรรมดาเออเชื่องแขกเอาจังคือจังกัน
เอาเลยครับปู่
เอาน้ำบ้านน้ำเมืองเขา
สาธุ
เขาเอาที่หกก็เอาน้ำเขาจะเป็นยังไงให้มันได้จะเป็นยังไงร้อยเก้าสิบบาทก็ได้นะลูกเนาะ
โดยข้าน้อย
เออร้อยเก้าสิบบาทเออถวายน้ำถวายไม้ถวายอาหารการกินให้ไปเรื่อยๆเรื่อยการแขกเออบ่มันธรรมดาเรื่องใดบ่ใดกูเฮ็ดอย่างเดียวว่ากันกูเข้าใจร้ายว่าทางว่าอืมเนาะลูกเนาะอืม
ครับ เป็นตาให้ได้อยู่ปู่เชียงแขกก็ได้
เออเอาเที่ยงแขกคือได้โชคได้ราบได้โชคได้มาหัวคือได้ก้อนง่ายเติบอยู่
โอ้สาธุสาธุปู่
งวดถึงมาได้ต้มบักขามเพิ่งเด้อ
โอ้ยดีแน่แม่
ไปเชียงแขก
อืมบ่มันธรรมดาเด้อเตรียมตัวเฮ็ดให้เริ่มหนักหน่อยเด้อ
สาธุสาธุ
ให้ไปหยิบตัวใดล่ะปู่
ไปซื้อที่หอ
หยิบสิบหก
อืมจะไปยึดเงินหกแล้วยึดที่หก
ครับผม
ข้าน้อย
อืมมันจะถือได้อีนั่งละเอามาอ่างเนี่ยเอาเบิ่งเพิ่งถือไป
<laughs> โอ้ของนกจันแว่นปู่
เออนกแกงแว้งแก่แก่ห้องเสียงกองทางนั้นหู มาอีกแล้วให้ยอดน้ำมูแล้วอีพ่อเอ้ย ขั้นบ่หยอดกับบ่ได้ใจมันใจมันมักเนาะอืมใจมันสั่งมาว่าสั่นเด้อ มือคือไปฟ้อนงาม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  โอ้ยคือไปฟ้อนก็เครื่องเรือว่าสั่น
นอนก็บ่หลับ
น้ำคือว่าถ่วมเรือว่าน้องว่า ถามว่าคือฟ้อนยกกลางก็ได้ว่าพอมืออื่นว่า
เรือลำเก่า
มาเปิดกระไดว่าล่ะ อ้าวเดี๋ยวพ่อพิจารณา ขั้นน้ำร้ายร้ายกะฟ้อนยกแต่ฟัง นะลูกเนาะ
จ้าปู่
สาธุ
เออข้างน้ำมันหลายหลายกับว่าเป็นทางเนาะ
จ้า
อืม อืม เพิ่นเห็นคือเก่า ป้อนลูกไฉเพิ่นก็เห็นแล้วลูกเด้อ อืมไม่เป็นไรอืมกราบคารวะ สถานที่เนาะไปมืออื่นเออคือได้โชคได้ราบเด้อเด้อหายอื้อร่างว่าไปจุดถูก ก็คือได้ตัวเดียวคือเก่า
เลย
เขาขอเลยตัวเดียวเนาะก็เลยขอหลายเดียวเนาะ
<chuckles>
ถามว่าข้าไปขอพระแม่ท้องนางพอว่าสั่งไปกุดถูกมันคือได้ละ